สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าจะกล่าวถึงพระพิฆเนศทุกๆคนก็คงจะรู้จักกันดีใช่ไหมคะ จะมีตามสถานที่ต่างๆ เยอะแยะไปหมด ใครศรัทธาที่ไหน ก็ไปกราบไหว้กันที่นั่น เพื่อความสบายใจ ความสำเร็จก้าวหน้า สมหวังในชีวิต แต่หลายท่านก็ยังไม่ทราบว่ายังมีดอกไม้ชนิดหนึ่ง ที่เราห้ามถวายพระพิฆเนศ นั่นก็คือดอกเยอบิล่า ตามความเชื่อโบราณ เราห้ามถวายดอกเยอบิล่า ซึ่งดอกเยอบิล่านั้นเป็นดอกไม้ที่ถูกสาปจากอสูร พอเราถวายแล้วพรที่เราจะได้รับนั้น กลับกลายเป็นว่าเราได้รับคำสาป ส่วนมากที่เราไปกราบไหว้บูชาพระพิฆเนศก็จะใช้ดอกดาวเรือง หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม อย่างดอกมะลิ ดอกปีบ ดอกแก้ว การที่เราถวายดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และมีโชคลาภอีกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดอกเยอบิล่า เราห้ามถวาย ห้ามไหว้พระพิฆเนศเด็ดขาดค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ